Yummy
เจ้าค่ะ
ขาลูก
ถ้าเกิดหนูต้องระวังมากหนูต้องคงมี F อีกตัว
อะไรนะ
วันนี้หนูมีแค่ F ตัวเดียวที่หนูโตแล้ว
อะไรกลัวอะไร
เพราะตอนนี้หนูโตแล้ว
ไม่กลัวอะไร ค่ะ แล้วยังไงต่อ
มันเลยต้องมีแค่ F ตัวเดียว
อ๋อตัว F ใช่ไหมอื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 มอ่ะแล้วมากินขนมยังอ่ะเนี่ย
ส่วนนี้ต้องมี F F สองตัว ทำไม
ของว่างเลยนะเนี่ย ของหนูข้าวต้มนะ ของย่าข้าวหมูแดงอร่อยไปละอ๋ออืม
ย่าควรกินข้าวหมูแดงเพิ่มตัว
อ่ะเอาสตรอเบอรี่ให้ย่าให้สตรอเบอรี่อ่ะนี่ไป
ขออนุญาตค่ะ
อ่ะ สวัสดีค่ะ
เช็ดตัวตอนเช้าเลยไหมคะ
อ่าฮะเช็ดตัวเหรอเช็ดไหม เดี๋ยวก่อนก็ได้ค่ะให้พี่ข้าวก่อน
ได้ค่ะ เอาเลย
อ่ะอ่ะพายแยมเห็นไหมอืมใส่ไหมแยม
Give me the yam, please.
อืมสตรอเบอรี่แยม
I love the strawberry.
อืม
Yeah, love.
อ่ะ
They're yummy.
อืม yummy yummy
Yummy, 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 yummy.
you like it
I love it.
yeah ข้าวต้มหน่อยไหมคะจะ ได้
I can rock.
แข็งแรงแข็งแรงอ่ะ
หนูจะกินอันนี้เพราะว่าอันนี้มันอร่อยที่สุดในโลก
อยู่อร่อยมากๆเลยมันบอกว่าอะไรนะสตรอเบอรี่มันหวานแยมสตรอเบอรี่ทาแยมสตรอเบอรี่ให้เด็กกินหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ามากินปอเปี๊ยะอร่อยอร่อยด้วย <laughs> สตรอเบอรี่
งั้นขอขออนุญาตเปลี่ยนผ้าปูเลยนะคะ
แยม ได้ค่ะ เดี๋ยวลูกขยับของออกมาก่อนนะ ให้พี่เขาเปลี่ยนผ้าปูให้นะคะ นะคะ อืม โอ้ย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 อึบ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 เดี๋ยวนะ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 หนูเอาของหนู
อร่อยไหมคะ
เอาของหนูออกก่อนบอกให้ไปนั่งกินตรงนู้นมาเดินกิน
เดี๋ยวกลับบ้านหนูจะไปว่าลูกกินน้ำมอรอแล้ว
ชอบไหมล่ะ ชอบชินนามอลเหรออ่ะนั่งนั่งเก้าอี้ก่อนนะให้พี่เขาเปลี่ยนให้นะคะเดี๋ยวขยับมานั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่นั่งตรงนี้สิคะเอาอาเซียนมานั่งตรงนี้เอาระวังสายตึงนะคะคนสวยอ่ะแต่ย่าให้นั่งตรงนี้ก็ได้อืมได้นั่งอยู่โอเค Sit down and eat your breakfast ยามาแล้วนะหนูต้อง
แม่ไปดีกว่า
หนูต้องกินยาอีกนะลูกอย่าเดินไกลนะตึงนะตึงนะ
Alright, Lawrence.
ตึงอะตึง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 ใส่น้ำเกลือหนูมันตึง มันตึงนะมันตึงนะอืมโอ้โหอ่าเอาข้าวต้มหน่อยนึงไม่ได้ไหมคะมิชลินมิชลิน งั้นเดี๋ยวหนูไม่มีแรงนะกินแต่ขนมปังอย่างเดียวนะ มีข้าวต้มด้วยจ้า ตลาดบล็อกเธอได้ไหม อืม งั้นเอาเบอร์รี่ไหมเอาสตรอเบอรี่อีกไหมสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ ย่าเพิ่มให้หน่อยเอาไหมคะ <coughs> แยมเนี่ยแยมแยมแยมเนี่ยเอาทาแยมหน่อยนะ
ตกแล้ว เอาอันใหม่ลูกตกพื้นแล้วเอาอันอื่นดีกว่า
เอาเอาตกพื้นกินไม่ได้นะเอาแล้วปวดท้องเนี่ยคราวนี้แหละ คราวนี้แหละ นี่มีแผ่นใหม่นี่แผ่นใหญ่ด้วย
เอาอันใหม่เลย
อันนี้ทิ้งไป ตึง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 เรามีน้ำเกลืออยู่ขอย่างไว้นะย่าใส่ให้อ่ะ
ไม่สนใจ
เอาเอาเอานี่นี่เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนอันนี้ อันนั้นอันนั้นทิ้ง เอาติดเชื้อโรคไม่รู้ด้วยนะปวดท้องทางนี้ไม่ได้กลับบ้านนะย่าไม่ช่วยแล้วนะ พูดให้ฟัง
เสียแยมเปล่าๆ
แยมมีอีกตั้งเยอะ นี่ยายมีแยมอีกตั้งเยอะ นี่นี่มีอีกตั้งสองสองกระสองกระปุกใหญ่ๆเลย นี่เห็นไหมเห็นไหม เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ตัวเองไม่กินอยากจะทาให้หมดเลยนะ
ไม่สนใจดีกว่า
อืม
ไปเองนะเอง
ตึงนะใส่น้ำเกลือ